สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง whYreact เย้ แล้ววันนี้เราก็จะมา reaction Side Story ของแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะ ก็คือ LastTwilightInPhuket นะ ทุกคนก็คือแบบ ภูเก็ตเนี่ย คือ LINE TV เขาเขียนไว้ว่าภูเก็ตจะหวานเป็นแบบ หวานมากอะทุกคนเนาะ เราก็จะไปเริ่มดูกันเลยมา คือฉันเนี่ยนะ ก็รออยู่ทุกวัน จนถึงวันที่ 27 นี้ก็รอทุกวันทุกคืนเนาะ แต่ก็คืออาทิตย์หน้าก็จะได้ดูกันแล้วนะคะพฤหัส 2 ทุ่มตรงบน LINE TV เริ่มวันที่ 27 พฤษภาคม เงี้ยไปดูกันเลย ไปดูความหวานกันเถอะทุกคน ไป let's go
แหวว อาทิตย์ขึ้นแล้ว
แสงสุดท้ายในภูเก็ตของกูอะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปกรุงเทพแล้วเนี่ย พวกมึงอะ ไม่ยอมขึ้นไปกรุงเทพพร้อมกูชอบ โอ้
วันนี้
ลูกเอ้
อยากอยู่บ้านนานๆนะ
ย แป๊บนึงกูเขิน แป๊บนึงเขินค่ะเขินค่ะทุกคน
น้ากับโกไม่อยู่บ้านพอดี ไปทำนา
ไปทำอะไรกันเด้อจะทำอะไรกันเด้อ อ๋อ กินหมี่ โอเค ขอโทษ
วันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ภูเก็ตอะ เอาจริง กูแค่อยากใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาแบบปกติที่เราทำอะ กูต้องคิดถึงบ้านมากแน่เลยอะ
จะคิดถึงมากแน่ๆเลยอ่ะ
อยากไปทุกที่ที่เคยไปเลย
เป็นเสื้อกล้ามที่ดูไม่ธรรมดา เวลาพอโอเอ๋วใส่ปุ๊บไม่ธรรมดาทันที
งั้นรออะไรอ่ะ ไป เดี๋ยวกูจะทำให้เป็นวันธรรมดาธรรมดาที่โคตรพิเศษสำหรับมึงเลย
ธรรมดาที่ก็พิเศษอะแกก่อนอ่ะ ว่าไปว่าไป ชีวิตจริงก็คือประขับพอสเนาะ ในละครก็คือขับซาเละเขาเรียกว่าอะไรอะ
ถอยไปหน่อย
รถพ่วง กูเขินอะ ขอโทษที่ใช้คำหยาบนะทุกคน
แล้วเสื้อเนี่ยมึงจะเปิดไว้ให้ใครดูก็ดูไม่ยอมติด อ่ะ มึงแหละ
ก็ให้มึงดูไหม
คิดถึงวีไลฟ์เลย
นี่
หล่อมาก อีบ้าตายแล้ว
ไง เสื้อน่ารักวะ นี่เลือกลายนานมากเลยนะ
เส้นอะไรจ้ะ เป็นเต๋อะไรก็น่ารักหมดแหละ
น่ารักปะ
อย่างนี้ต้องให้รางวัลหน่อยแหละ
รางวัลอะไรเออ
อะไร
ตลอดเลย
มาใกล้ๆ
ใกล้ด้วย
ทำไมอ่ะ
อยากได้ใครนี่หรือว่าใครนี่ หรือนี่
เป็นเหี้ยอะไร
ทำไมอ่ะไม่น่ารักหรอ
น่ารักจะตาย
ก็แฟนเขาสวีทกันเขาทำอย่างนี้นั่นแหละ นะต้องเตะนะ
โอ้ยเขินอ่ะ ไอ้ข่าว
อะไรอ่ะ
เขิน
ไหนบอกว่าอยากทำวันนี้เป็นวันพิเศษ
พิเศษทุกวันเลยอ่ะ
เขินมาก
คนดูเขินกว่าตอนนี้หน้าร้อนไปหมดเลย
ติดไว้หนึ่งอย่างนะ วันนี้ต้องทำด้วย
ศาลเจ้าแล้วศาลเจ้าแล้ว
เชี่ย เลขเดียวกันเลยอ่ะ
สิ่งใดเคยชื่นมื่นกลับจางหาย
อย่าคิดมากนะ เรื่องความรัก
เอาไปเผาเลย
บอกว่าโอเคอยู่นะ
เอาไปโยนทิ้งไว้ อย่าเศร้าลูกอย่าเศร้า
ผ่านตรงนี้ทุกวันน่ะ แต่ไม่เคยสังเกตเลยว่ากลายเป็นบ้านคนไปแล้วอะ
Freeze the wind, feel the sand, kiss the sky. น่ารักพี่งง ปิดหมดเลย ในอะไรวะ อะไรบีช ไม่ feel private โอเอ๋วไม่ feel private
ไปเล่นน้ำกัน
เจรู้เจรู้
เร็ว
เจรู้ลูก ไม่ feel private ไม่เหมาะสำหรับ queen จริงๆไม่
เป็นไงบ้าง
feel private เลย
เพลงกันยัง
กูก็อีกแล้ว มันจะเกาหัวกี่รอบวะ โอ้ยมือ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 
แต่ยังเสียดายเลยอ่ะ
มือ มือ
เราจะไม่ได้ไปหาดเงียบๆของเราแล้วอ่ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ย้ายไปอยู่กรุงเทพเลยเนี่ย ผมทำนายก็เริ่มจะเป็นจริงแล้ว คูหนานก็ปิด หาดก็ปิด มึงกลับมาภูเก็ตอีกทีอ่ะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปอีกเยอะเลยก็ได้นะเว้ย ถึงตอนนั้น จะเป็นไงก็ต้องเป็นอ่ะนะ
ทำไมพูดเป็นลางจังเลยอ่ะ ลุงลุงอุ้ยทำอีกแล้วแม่ ทำอีกแล้วแม่เอ้ย โทษโทษโทษหน้ามันไป น่ารักอ่ะ น่ารักจ้า เป็นอะไรกูเป็นอะไร ใจเย็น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  น้องไม่มีร้องไห้ทำไมอ่ะ พี่อย่าร้องไห้ดิเริ่มจะร้องไห้อ่ะ ความสัมพันธ์ของเธอมันไม่เปลี่ยนไปหรอกแค่สถานที่มันค่อนข้างเปลี่ยนไปเฉยๆเองเนาะ
พระอาทิตย์ตกดินครั้งสุดท้ายที่ภูเก็ตของกูอะกำลังจะไปแล้วนะ กูรักมึงนะ
อืม
ก็กูอยากให้วันนี้เป็นวันพิเศษของมึงไง แล้วกูก็ไม่เคยบอกมึงสักครั้งเลยอะ
เป็นเธอจะ จำฉัน นั้นได้อย่างนี้ ทุกคืนที่
อืม กูก็รักมึงเหมือนกัน
เราก็รักเธอทั้งคู่เหมือนกันนะ Can you feel my heart? เต๋นี่ข้างรักนะใส่ตาข้างรักหนักเลยอะ ทั้งในชีวิตจริงทั้งในละครโทษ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 ความรู้สึกนึกคิดออกไป อุ้ยเกิดจัง ทำไมอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะจังอ่ะ เพื่อนเพื่อนหายเพื่อนเพื่อนหายไปไหนอะต่อ เพื่อนเพื่อนหายไปไหนต่อ อุ้ยจะถ่าย อุ้ยทำไมมูดดีมากเลยอะแสงดีดี นั่งจนดึกค่ำมืดเลยมึง หลับปะน่ะ อ๋อยังไม่หลับ
หมดวันแล้วอะ ไม่มีพระอาทิตย์ให้ดูแล้วอะ ก็ไปดูพระจันทร์กันต่อ ดีไหม แล้วไปไหนต่ออะ
แหลมพรหมเทพ
ไปนั่งเล่นรีสอร์ทบ้านผมไหมล่ะ
อ๋อรีสอร์ทรีสอร์ทรีสอร์ทบ้าน
คุณจะได้ไปส่งผมด้วย
เธอ นึกว่าไปแหลมพรหมเทพ น่ารักจัง นี่ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้วอ่ะพี่คะ มีแล้วนะ คือคลิปนี้กูเก็บอาการไม่อยู่เลยอ่ะ ทุกคน เก็บอาการไม่อยู่จริงๆ เราทำอะไรไปลงไปขอโทษด้วยนะทุกคนนะ ขอโทษด้วยนะคะ
ก็วันนี้ที่ติดไว้หนึ่งอย่างไง
ติดไว้ดีอ่ะ อยากให้ติดสัก3 4 5อย่างเลย พี่เขินอะก็ดูออกเลยอะ เขินเลยดิเขินเลยดิ
ไป
เขินนะดีเขินนะดีรู้น่ะ ชอบอ่ะชอบความฟ้า แป๊บนึงยังไม่ได้ไปรีสอร์ท ของพีพีเลย อย่าเพิ่งบอกกูบายภูเก็ตได้ไหมแป๊บนึง พี่บอส มีอะไรต่อเหรอ แป๊บนึงทำไมพอได้เห็นพี่บอสแล้วร้องไห้จะร้องไห้อ่ะ แป๊บนึงโว้ย เฮ้ย ทุกคนจบไปแล้วสำหรับทวายละอะไรอะLastTwilightInPhuket คือแบบว่าเอาดีๆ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 ก็คือ แม่งหวานคือแบบเปิดมาด้วยความแบบ หวานอหวานเอยกอยใจคือแบบโอ้ยชุ่มฉ่ำหัวใจมากแม่เก็บอาการไม่อยู่ทั้งสิ้นอาการอะไรที่มันแบบออกไปแล้วมันแบบดูไม่ดีเราต้องขอโทษด้วยนะทุกคนแต่คือแบบว่า คือมันหวานจริงๆมันเขินแบบ แล้วคือ อยู่ดีก็ทำแล้วอยู่แล้วคือแบบพอพีพีเห็นแบบ พอโอเอ๋วเห็นอะไรที่มันแบบเปลี่ยนไปนิดทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็กลัวว่าตัวเองจะเปลี่ยนกลัวว่าแบบความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปใช่ไหมแล้วก็ร้องไห้ คือแบบว่า คือพี่บอสจะเอาเป็นแบบ ให้กูเป็นให้เป็นโรคเลยไหมอ่ะคือ ยิ้มแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะแล้วก็อะไรวะเฮ้ย แต่ก็คือสรุปโดยรวมก็คือไปดูค่ะ Last Twilight นะทุกคนเนาะไปดูเนาะจะได้แบบเห็นความแบบหวานชื่น ตอนเปิดต้น คือแบบไม่เคยคิดว่าแบบว่ามันจะหวานขนาดนี้เลยอะ คือแบบ มันดีมากมัน คือทุกอย่างมันดีไปหมดเนาะ ยังไงก็ไปฝากดูกันด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2 I Promise You to the Moon วันที่ 27 พฤษภาคมนี้ 2 ทุ่มทาง LINE TV นะคะ นี่คือท่องได้แล้วก็คือจำได้ขึ้นใจเลย ก็คือแบบอยากให้ทุกคนไปติดตามอันเนาะ ทุกคนไปติดตามจริงๆคือน่าจะหน้าเรานี่ก็คือหลุดไปหลายมีมแล้วนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรเรายอมได้เพื่อบิวกิ้นพีพียอมได้ทุกอย่าง ก็ ฝากถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กด กระดิ่งกุ๊กกิ๊ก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 ให้เราด้วยนะคะแล้วก็อยากคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับบิวกิ้นและพีพีแปลรักฉันด้วยใจเธอหรือว่าอะไรก็ตามนะคะทางด้านล่างนี้ได้เลยแล้วก็ ฝากติดตาม IG whYreact แล้วก็ Twitter whYreact ด้วยเนาะทุกคน ยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะแล้วตอนนี้เรามี TikTok whYreactt ที่2ตัวแล้วเย้ Y TikTok แล้วเนาะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็ไปกันนะบ๊ายบาย